เจ็ดแม่ มันไม่มีที่ตั้ง อืม มีป่ะมีอีกป่ะ ว่าไงลูก ว่าไงลูก จะให้ซื้ออะไรให้เขา <coughs> เอ้ย เออได้อย่างนี้ได้มา วางไว้เออ ไหนไหนเข้ามายังเนี่ย ทหารพิมพ์มานี่ทหาร เออผู้จัดการพิมพ์มาเร็วผู้จัดการแชร์ไปก่อน แชร์ไปเลย แชร์ไป สบายดีนะบอสคิดถึง ช่วงนี้กูไม่ต้องคิดถึงใครกูเสียวเย็ดแม่คนคิดถึงกูนี่มีแต่เรื่อง พี่ครับยืมเงินหน่อยครับไอสัตว์อันตรายใช่ไหม แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไปเร็วๆห้ากลุ่มหนึ่งแชร์เร็วๆเลย เสี่ยโป้ใหญ่จริงไหมใหญ่ก็ มึงก็บ้าถามอะไรเรื่องไม่เป็นเรื่อง ไหนผู้จัดการเร็วๆไหนผู้จัดการอยู่ไหนครับผู้จัดการ ผู้จัดการพิมพ์มาดิพิมพ์มาเยอะๆพิมพ์มาเยอะๆจุดๆๆมาเยอะๆผู้จัดการ อืม เจอผู้จัดการละมามาผู้จัดการแชร์ไปก่อน ผู้จัดการเข้ากล้องมากดรับเข้ากล้องผู้จัดการ เออ อะไรผู้จัดการ ผู้จัดการเข้ากล้องมาแล้วให้ผู้หญิงพูดผู้จัดการ ปฏิเสธทำไมกดรับดิผู้จัดการ กดรับก่อน กดรับ เออ
ครับผม
ให้ผู้หญิงให้ผู้หญิงพูดหน่อย
ครับ
ให้น้องก็พูดหน่อยน้องเขาอยากได้อะไรบอกไป
อ๋อ อ่า อยากได้อะไร
ไหนสวัสดีครับ
อยากได้อะไร
ไหนเราบอกดิเราเราเราทำงานเลี้ยงยายอะไรมั่ง
ได้
บอกก่อนเร็ว ไม่เราทำงานเลี้ยงยายอะไรมั่งบอกก่อน
ได้ยินไหม
ได้ยินเสียงพี่โป้ไหมทำไมเสียงพี่โป้มันไม่ได้
ได้ยินป่ะ
นี่
ได้ยินเสียงพี่ป่ะ
ได้ยินแล้วค่ะ
เราทำเราเราเลี้ยงยายยังไงมั่ง
ก็หาเงินค่าเช่าบ้านให้ยายแล้วก็หาค่ารถให้ยายแล้วไปโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อแล้วเราเรามีพ่อแม่ไหม
บอกบอกบอกไปด้วยว่าคุณยายก็เป็นคนพิการอยู่
ยายอะก็เป็นคนพิการตรงมืออะค่ะ
ไม่สามารถที่จะทำงานหนักได้
แล้วแล้ว ไม่ใช่แล้วเรามีพ่อแม่ไหม
ไม่สามารถที่จะยกของหนักๆได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เดินยังต้องใช้
แล้วเรามีพ่อแม่ไหม
ค่ะ
เรามีพ่อแม่หรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
แล้วก็อยู่กับยายมาตั้งแต่เด็กใช่ไหม
แยกทางไปตั้งแต่ เราฝึกอย่าง
พ่อแม่หนูแยกทางตั้งแต่หนูเกิดเลย
โอ้โห แล้วหนูอยากได้ หนูอยากได้โน้ตบุ๊กไว้เรียนใช่ไหม
ก็อยู่มาสิบสองปีอยู่กับยายมา
อยากได้อะไรบอกบอกพี่ๆเขาดูอยู่หลายพันคนแชร์ไปก่อนแชร์ให้น้องหน่อยน้องน่าสงสาร น้องอยากได้น้องน้องอยากได้อะไรให้ยายมั่งอ่ะ เด็กกตัญญูอย่างน้องสมควรได้รับของอยู่แล้ว
ไม่ได้ยิน
เสียงเสียงมันเบาอ่ะพี่โป้
อยากได้อะไรบอกพี่บอกพี่เลย ได้ยินไหมได้ยินไหม
เสียงมันเบาๆ
ได้ยินไหม อ่ะได้ยินไหมได้ยินหรือเปล่า
โอโอเคขึ้นครับพี่
เปิดเสียงดิ
น้องเนี่ยหูฟังอยู่
ได้ยินไหมน้อง ฮัลโหลได้ยินไหม
ไม่ค่อยได้
ได้ยินหรือเปล่า
บอกขอบคุณก่อนบอกขอบคุณลุงโป้ก่อน
แล้วขอบคุณนะ
ได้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 ยินหรือเปล่า
ขอบคุณนะครับที่ช่วยให้หนูได้มีอุปกรณ์ในด้านการเรียนการอะไร
ได้ยินหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะที่ให้หนูมีอุปกรณ์การเครื่องมือสื่อสาร
ไอเอา
ด้านการเรียน
ไม่แล้วอยากได้อยาก
และการเรียน
หนูก็จะเอาไปใช้ในเรื่องอนาคตอะไรเงี้ย
ได้บ้านให้ยายไม่เหรอ
หนูก็จะเอาไปใช้เรื่องการเรียนในอนาคตเอาไว้ทำงานค่ะ
ดีมาก ดีมาก เอาเลขบัญชีมาเลยเอาเลขบัญชีร้านมาเอ้ยเอาไอ้นี่มันดีเคแบงกิ้งอ่ะ ผู้จัดการ ผู้จัดการ
ครับผม
ผู้จัดการเอาเอาเลขบัญชีที่ร้านให้หน่อย
อ่าไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับ
ผู้จัดการเอาเลขบัญชีที่ร้านให้หน่อย
ขอเลขบัญชีผมใช่ไหม
เลขบัญชีที่ร้านน่ะผู้จัดการ
อ๋อคุณคุณบัญชีที่ร้านเหรอ
มันบัญชีที่ไหนคะพี่โป้
ที่ที่ร้านที่ซื้อของซื้อโน้ตบุ๊กเนี่ย
ขายของ
บัญชีร้านโน้ตบุ๊กใช่ไหมคือ จะโอนเข้าบัญชี
อ่าบอกเขาบอกว่าโอนขออ่าขอโอนเข้าบัญชี
คุยกับพี่โป้นี้
สวัสดีครับพี่โป้ ครับผม
อ่าขอขอ
อ่า
มันเท่าไหร่อ่ะของ
ครับผม
มันเท่าไหร่มันเท่าไหร่
ก็ตัวเนี้ยครับผม ตัวเนี้ยมันสองมันลดราคาเหลือสองหนึ่งเก้าครับผมสองพี่เป็นสองหมื่นหนึ่งเก้าร้อยใช่ปะ
อ่ะ
เหลือสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
สองหมื่นหนึ่งเก้าร้อยครับพี่โป้
เก้าสิบด้วยเก้าสิบด้วย
เออก็เอาตัวนั้นน่ะเอาตัวนั้นให้น้องเขาไปไม่นี่นี่ดีสุดแล้วเหรอ
เออพี่โป้สัญญาณไม่ค่อยดีเลยสัญญาณไม่ค่อยดี
นี่ดีสุดแล้วเหรอ
พี่มันสัญญาณไม่ค่อยดีพี่โป้โทรเอาเอาไง <coughs> โทรหาหนูหนูก็เข้าร่วมไลฟ์สดไม่ได้ไง <laughs> เอาไงดี
เออ
มัน
สัญญาณไม่ดียังไงอ่ะ น้องน้องเขาใช้โทรศัพท์อะไร
ในเรื่องของตัวเนี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะพี่โป้พอดีสัญสัญญาณมันไม่ค่อยดีอะค่ะพี่
ขอขอเลขบัญชีเขามา
อ่า
เลขบัญชีเลขบัญชี
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวหนูส่งเลขไปให้พี่โป้นะ
เนี่ยบอกเลยบอกเลยเดี๋ยวพี่โอนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่จัดการอ่าขอเลขบัญชีแล้วส่งให้พี่โป้ให้
อ๋อได้
บัญชีร้านอ่ะบัญชีร้านอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอเลขบัญชีหน่อยอะครับเลขบัญชีทางร้าน
ใครอยากช่วยเขา
นี่ฮะก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้จะมีในเรื่องของฟิล์ม ฟิล์มเวลาน้องใช้งานนะครับผมจะมีฟิล์มตัวนี้นะครับการรอยชิ้นส่วนถนอมเรื่อง รอยชิ้นส่วน
ครับ
อันนี้แนะนำน้องด้วยนะครับผมก็รวมไปเสร็จนะ สองหนึ่ง เก้าร้อย
ครับ
ผู้จัดการบอกเลขบัญชีมาเด้
บวก
ติดละ
สองบวกอ่าโปรแกรมห้าร้อยนะครับผม บวกแล้วก็ฟิล์มอ่ะ ฟิล์มติดทนเลยนะฟิล์มหน้าฟิล์มหลัง
ใครอยากช่วยน้องเขาเดี๋ยวให้ให้ให้น้องเขาไปเปิดบัญชีถือว่าเป็นเด็กที่เลี้ยง
เท่าไหร่รวมเท่าไหร่
ตัวนี้หลัง
อายุแค่นี้ป หก
ร้อยห้าสิบ
ปห้าเลี้ยงยายดีดพินเลี้ยงยายนี่ถือว่า
บวก สามร้อย
ถือว่าแบบว่า
รวมไปอยู่ที่
สุดจริงนะ
สองสาม
พ่อแม่ไม่มีด้วย
ประมาณนี้
เลขบัญชีอะไร
เพราะว่าอันนี้ผมแนะนำให้น้องติดเนาะเพราะว่าหนึ่ง น้องเขายังยังเด็กอยู่ใช่ฮะ
ยังเล็ก
อาจจะมีแบบว่าทำผิดส่วนอะไรเงี้ย
ครับพี่ลองคุยกับเขาก็
แชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อน
คุยกับไปดูที่
พี่โป้คะเดี๋ยวนะสลับกล้องไงวะ
เออ เลขบัญชีอะไรอ่ะ
พี่โป้คะเบ็ดเสร็จนะ อยู่ที่ราคานี้นะคะ
อ่า อ่าเลขบัญชีอะไร
เลขเลขค่ะเลขเลขพี่โป้ขอเลขค่ะ
เลขบัญชี
โอนโอนแล้วใช่ไหม
ข้อมูลแล้วนะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้ ได้ไหมถ้าไม่ได้โอนเข้าของผมแล้วเอาของผมไปจ่ายเออเราก็จ่ายไปไหม
เดี๋ยวนะฮัลโหลค่ะพี่โป้
อ่า
เดี๋ยวนะหนูเขาก็เราไปเอาเลขให้อยู่อะค่ะพี่
หนักเลย ฮัลโหล
ค่ะพี่เดี๋ยวแล้วแป๊บแป๊บนึงนะ
ได้ยินไหม อ่า เน็ตกูก็กระตุกอีก
ให้เขามาเครื่องตัวจะเอาของแพง
อันนี้คุณยายของน้องนะคะพี่โป้คุณยายอยู่นี่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
คุณยาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไว้ผมเอา
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ผมโอน ผมโอนเข้าเดี๋ยวผมจะโอนเข้าร้านเป็นหนึ่งแสนและอีกเจ็ดหมื่นเก็บไว้ ใช้จ่ายกันนะครับ
เอางี้ถ้าอย่างนั้นนะคุณโป้เดี๋ยวผมงี้ เดี๋ยวผมมาให้เลขบัญชีไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวโอนคืนให้คุณยายไปเลยอย่างนี้ดีกว่าไหม
เออ ครับ
เออ
แล้วยายเขามีบัญชีเปล่า
ก็
นี่ยายจำไม่ได้
มัน จำไม่ได้ครับคุณโป้ อืมมันต้องไม่งั้นนะเดี๋ยวเพราะอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปฮะไปหาแกที่บ้านไปรับไปส่งเงี้ยอย่างนี้ดีกว่าไหม
อ๋อก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
คนนี้ผู้ไว้ใจได้ค่ะ
นั้นเดี๋ยวผมผมโอนให้พี่โอนให้พี่แสนหนึ่ง
ครับผม
ผมผมโอนให้พี่แสนหนึ่งแล้วพี่ก็จ่ายค่าแล้วก็เอาให้ยายไปที่เหลือนะพี่นะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
อ่าพี่พี่บอกเลขบัญชีมา
หกหกสี่ครับ
หกหกสี่
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
หนึ่งสองแปดหกครับ
หนึ่งสองแปดหก
ครับธนาคารกสิกรไทยเนาะ
อ่ากสิกรไทย
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ณัฐพัฒน์ฮะ
อ่าเรียบร้อยนะหนึ่งแสนบาท
ครับ ครับ
ครับผมโชคดีขอให้โชคดี
ครับ อ่าคุณยาย
ขอขอสายเด็กหน่อยเร็ว
ค่ะขอบคุณมากค่ะ เขาเห็นยัง
ขอสายน้องหน่อย ขอสายน้องหน่อย
อ่าครับนี่น้องปิ๊ก
ขอบคุณมากค่ะ ติ๊บขอบคุณลุงนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ตั้งใจเป็นเด็กดีนะ
ไม่ได้ยินนะกูไม่ได้ยิน
เออสัญญาณมันไม่ค่อยดี
มันมันสัญญาณไม่ค่อยดีค่ะพี่โป้มันไม่ค่อยได้ยินแต่ว่า
เออ สงสัย คุณโป้เขาอยู่ต่าง
อ่า
ขอให้ตั้งใจเป็นเด็กดีแค่นั้นเอง
ประเทศด้วยมั้ย
พี่โป้คะอ่า
อ๋อได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวผมโอนให้อ๋อโอเค
โอเค อันนี้
พี่โอนเป็นหนึ่งแสนนะ
ให้หนูจัดการอะไรต่อคะพี่
ก็ กดโอน ซื้อให้น้องเขาแล้วที่เหลือเงินเจ็ดหมื่นกว่าบาทก็ให้น้องเขาไป เอาไว้เรียน
ค่ะพี่
อ่าขอบคุณมากบ๊ายบาย
ค่ะ